ในช่วงเวลาที่แดนเหนือเริ่มเสื่อมโทรมลงและรบพุ่งกันเอง กอนดอร์อาณาจักรใต้นั้นกลับแข็งแกร่งและเรืองอำนาจขึ้น แม้ตั้งแต่รัชสมัยของกษัตริย์องค์ที่ 7 จะเริ่มถูกบุกโจมตีโดยคนเถื่อนชาวอิสเตอร์ลิงและชาวฮารัตจากดินแดนทางใต้ แต่พวกเขาก็ยังสามารถรักษาดินแดนเอาไว้ได้ กษัตริย์หลายพระองค์แม้จะสิ้นชีวิตในการรบ แต่เหล่ารัชทายาทก็สามารถแก้แค้นและขับไล่ศัตรูออกไป อาณาจักรกอนดอร์จึงเริ่มแผ่อำนาจออกไปทุกทิศ กษัตริย์บางพระองค์ได้รับฉายาว่าผู้ชนะบุรพา หรือบ้างก็ได้รับฉายาว่าผู้ชนะทักษิณ อันเนื่องมาจากการออกปราบปรามดินแดนทางตะวันออกและทางใต้ ในรัชสมัยของกษัตริย์องค์ที่ 12 เป็นการเริ่มต้นยุคของกษัตริย์เจ้าทะเล เนื่องจากได้มีการสร้างกองเรืออันแข็งแกร่งออกปราบปรามดินแดนปากแม่น้ำ จัดการเหล่าคนเถื่อนและชาวนูเมนอร์ดำที่หันไปรับใช้เซารอนได้ทั้งหมด ยุคสมัยของกษัตริย์เจ้าทะเลนั้นคงอยู่ถึง 4 รัชกาล กอนดอร์รุ่งเรืองถึงขีดสุด อาณาเขตของกอนดอร์ขยายออกด้านเหนือไปจรดแม่น้ำเคเลบันและป่าเมิร์กวูดฝั่งใต้ ด้านตะวันตกแผ่ออกไปยังฝั่งขวาแม่น้ำเกลฟัต ส่วนทางด้านตะวันออกนั้นไปไกลถึงทะเลสาบรูน ด้านใต้ก็จรดแม่น้ำฮาแน่นตลอดชายฝั่งไปจนถึงนครอุมบา ชนเผ่าต่างๆตามลำน้ำอันดูอินไปจนถึงอาณาจักรฮารัต พวกเขาล้วนต้องยอมสยบในอำนาจของกอนดอร์และส่งเครื่องราชบรรณาการมาให้ กษัตริย์ฮารัตต้องยอมส่งโอรสมาเป็นตัวประกันอยู่ในนครของกอนดอร์ มอร์ดอร์นั้นได้กลายเป็นเมืองเปี่ยวร้าง มีการวางกำลังป้องกันไว้อย่างแน่นหนาตลอดช่องเขา แต่เมื่อจบสิ้นรัชสมัยของกษัตริย์องค์ที่ 15 ยุคแห่งกษัตริย์เจ้าทะเลก็ได้จบสิ้นลง ในยุคของอนาตาคาที่ 2 กษัตริย์องค์ที่ 16 นั้น กอนดอร์รุ่งเรืองมั่งคั่งจนอัญมณีกลายเป็นเพียงลูกหินของเล่นของเด็กๆ แต่พระองค์นั้นรักสบายไม่เอาใจใส่ในพระราชอำนาจ อีกทั้งโอรสทั้งสองพระองค์ก็ไม่ต่างกัน ทำให้กอนดอร์เริ่มเสื่อมโทรมลง การวางกำลังทหารเฝ้าระวังมอร์ดอร์ก็ย่อหย่อนจนมอร์ดอร์กลายเป็นดินแดนที่ถูกทิ้งร้าง เหล่าศัตรูแห่งกอนดอร์จึงเฝ้าจับจ้องและรอเวลาที่จะหวนคืน จนมาถึงสมัยของกษัตริย์องค์ที่ 20 วิกฤตกอนดอร์ครั้งที่ 1 จึงได้เกิดขึ้น ในช่วงสมัยที่สงบสุข กษัตริย์กอนดอร์นั้นโปรดปรานชาวเหนือเป็นอย่างมาก จึงได้รับพวกเขาเข้ามาอยู่ในความดูแล และได้มอบดินแดนฝั่งใต้ของป่าเมิร์กวูดให้ปกครอง เพื่อให้คนเหล่านี้กลายเป็นด่านหน้าป้องกันการโจมตีจากชาวอิสเตอร์ลิงด้านตะวันออก ชาวเหนือเหล่านี้แม้ไม่ใช่ชาวดูเนไดจากนูเมนอร์ แต่ก็เป็นชาวเอไดอันมีวงวานสืบสานบรรพบุรุษเดียวกัน แต่พวกเขาเหล่านั้นไม่ได้ภักดีกับกอนดอร์ไปเสียหมด เจ้านายชั้นสูงบางส่วนหันไปแอบจับมือลับๆกับชาวอิสเตอร์ลิง นามาคิวกษัตริย์องค์ที่ 19 จึงต้องยกทัพใหญ่มาปราบปรามชาวอิสเตอร์ลิงด้วยตนเอง การรบเกิดขึ้นแถบโรวาเนียนไปจนถึงทะเลสาบรูน เมื่อทำลายกองทัพของชาวอิสเตอร์ลิงได้ทั้งหมด พระองค์จึงได้สั่งให้สร้างปราการตามชายฝั่งแม่น้ำอันดูอินด้านตะวันตก สร้างเสาหินอาโกนัตอันเป็นรูปสลักของกษัตริย์ชาวดูเนได และห้ามคนแปลกหน้าล่องเรือผ่านแถบเอมินมูอิลลงมา ในเวลานั้นนามาคิวต้องการกำลังเป็นอย่างมาก เขาจึงรับชาวเหนือมาช่วยราชการและให้ตำแหน่งในกองทัพ ผู้นำชาวเหนือคือวิดูกาเวีย เขาผู้ซึ่งช่วยพระองค์รบกับชาวอิสเตอร์ลิงอย่างแข็งขัน วิดูกาเวียได้ปกครองดินแดนโรวาเนียนทางเหนือของกอนดอร์ ในกาลต่อมานามาคิวได้ส่งวาลาคาพระโอรสไปเป็นทูตสัมพันธไมตรีกับชาวเหนือ เพื่อให้เขาเรียนรู้ภาษาวัฒนธรรมและกลอุบายต่างๆ แต่วาลาคากลับรักและอภิเษกกับบุตรีของวิดูกาเวีย ในเวลานั้นเจ้านายชั้นสูงของกอนดอร์ชิงชังชาวเหนือในราชสำนัก อีกทั้งการอภิเษกสมรสกับชนเผ่าอื่นไม่เคยมีมาก่อนในกษัตริย์ชาวนูเนไดฝ่ายใต้ พวกเขากลัวว่าสายเลือดกษัตริย์จะมัวหมองและทำให้ทายาทมีช่วงชีวิตที่สั้นลง เนื่องจากสายเลือดเอไดนั้นด้อยกว่าและไม่ได้มีชีวิตยืนยาวเท่าชาวดูเนได เจ้านายดูเนไดชั้นสูงจึงไม่ยอมรับในตัวเจ้าชายเอดาคาซึ่งประสูติในต่างแดน เมื่อวาลาคากษัตริย์องค์ที่ 20 สิ้นพระชนม์ สงครามกลางเมืองชิงราชสมบัติแห่งกอนดอร์จึงได้เริ่มขึ้น ฝ่ายกบฏได้ชูเจ้าชายคาสตาเมียผู้ซึ่งมีสถานะเป็นลูกพี่ลูกน้องแก่เอลดาคาขึ้นเป็นกษัตริย์ โดยเขาได้รับการสนับสนุนจากชาวกอนดอร์ฝ่ายใต้ แต่เอลดาคาก็ไม่ยอมพวกกบฏโดยง่าย พระองค์นั้นหล่อเหลาและเก่งกาจจึงได้ต้านศึกของพวกกบฏที่ออสกิเลียสได้เป็นเวลานาน ออสกิเลียสถูกล้อมและตกอยู่ในความหิวโหย จนในที่สุดคาสตาเมียได้ใช้เปลวเพลิงเผาผลาญทำลายกรุงออสกิเลียส เอลดาคาจึงต้องยอมทิ้งราชธานีให้ตกในกองเพลิงและนำผู้คนหนีขึ้นเหนือ ไปสู่โรวาเนียนดินแดนของพระมารดา คาสตาเมียนั้นเป็นกษัตริย์ที่โหดร้ายและเย่อหยิ่ง พระองค์ครองบัลลังก์ที่สุมกองด้วยซากศพ เผาทำลายเมืองและล้างสังหารผู้คน เมื่อจับโอรสของเอลดาคาเป็นเชลยได้ พระองค์ก็ทรงประหารอย่างโหดร้าย ทำให้ผู้คนไม่พอใจแล้วขึ้นเหนือไปสวามิภักดิ์ต่อเอลดาคาในโรวาเนียนเป็นจำนวนมาก คาสตาเมียครองราชย์ได้เพียง 10 ปี เมื่อสบโอกาส เอลดาคาจึงได้ผนึกกำลังกับเมืองอื่นๆในกอนดอร์เข้าตีคาสตาเมีย พระองค์ยกทัพจากทางเหนือร่วมกับทัพจากคาเลนาทอน อนอริเอนและอีทิลิเอน เปิดศึกขึ้นที่เลเบนิน เอลดาคาได้สังหารคาสตาเมียในการรบ แต่ทายาทของเขาหลบหนีไปได้ด้วยกองทัพเรือ ในเวลานั้นเอลดาคายังไม่มีทัพเรือที่แข็งแกร่ง จึงไม่สามารถที่จะไล่ติดตามไปได้ ฝ่ายกบฏจึงถอยไปยึดครองอุมบาและกลายเป็นหอกข้างแคร่ของกอนดอร์นับตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา เหล่าเชื้อพระวงศ์นั้นเสียชีวิตในสงครามกลางเมืองไปเป็นจำนวนมาก อีกทั้งการรับชาวโรวาเนียนเข้ามาปะปนอยู่ในกอนดอร์ทำให้สายเลือดดูเนไดนั้นเหลือน้อยลงไปทุกที วิกฤตครั้งที่2เกิดขึ้นในสมัยกษัตริย์พระองค์ที่ 26 พระองค์ได้ถูกเหลนของคาสตาเมียสังหารในการรบ หลังจากนั้นโรคระบาดครั้งใหญ่ได้แผ่ขยายมาทำให้กษัตริย์องค์ต่อมาพระโอรสและพระธิดาสิ้นพระชนจนหมด ประชาชนล้มตายเป็นจำนวนมาก การเฝ้าระวังของมอร์ดอร์จึงเริ่มอ่อนแอลงเป็นอย่างยิ่ง ป้อมค่ายถูกทิ้งร้างไปจนหมด นครออสกิเลียสกลายเป็นเมืองร้างจากโรคระบาด ชาวบ้านต่างอพยพย้ายถิ่น จึงมีการย้ายราชธานีไปยังมินัสอานอร์แทน กษัตริย์พระองค์ต่อมาทำอะไรได้ไม่มากนัก นอกจากการประคองอาณาจักรเอาไว้ ผลงานสำคัญจึงมีเพียงการบุกตีอาณาจักรอุมบา และได้ทำลายสายเลือดแห่งคาสตาเมียไปจนหมด กอนดอร์ไม่สามารถกลับไปยิ่งใหญ่ดังเดิมได้อีก และแล้วก็มาถึงวิกฤตครั้งที่ 3 ชาวเกวียนซึ่งเป็นการรวมกันจากหลายเผ่าพันธุ์ทางตะวันออก พวกเขาเดินทางร่วมกันเป็นขบวนเกวียนขนาดใหญ่ มีผู้นำที่ขับรถศึกในการออกรบ พวกเขาได้รับการยุยงจากทูตของเซารอน ทำให้ได้ตัดสินใจโจมตีดินแดนทางด้านเหนือของกอนดอร์อย่างสายฟ้าแลบจนแตกพ่าย พวกเขาได้สังหารกษัตริย์กอนดอร์ในเวลานั้น และได้ยึดครองพื้นที่แถบโรมาเนียนเอาไว้ได้ ภายหลังแม้ฝ่ายกอนดอร์จะได้โจมตีและขับไล่ชาวเกวียนออกไป แต่ว่าวิกฤตก็ยังไม่ได้ผ่านพ้น กอนดอร์และอาเทไดในเวลานี้ได้ฟื้นฟูความสัมพันธ์ขึ้น เนื่องจากเวลานี้ทั้งสองอาณาจักรรับรู้แล้วว่ามีอำนาจความชั่วร้ายบางประการไล่ล่าสายเลือดดูเนไดแห่งนูเมนอร์อยู่ อาเวดุยกษัตริย์แห่งอาเทไดจึงได้เสกสมรสกับธิดาของออนโดแฮ กษัตริย์กอนดอร์องค์ที่ 31 แต่ทั้งสองอาณาจักรไม่สามารถส่งความช่วยเหลือใดๆต่อกันได้ เนื่องจากในเวลานี้ทางเหนือกำลังรบกับอาณาจักรปีศาจอังมา และชาวเกวียนก็ได้ยกทัพใหญ่เข้ามาตีกอนดอร์อีกครั้งหนึ่ง ชาวเกวียนได้ผนึกกำลังกับชาวคานและฮาราดิมที่อยู่ทางใต้ของมอร์ดอร์ พวกเขาเข้าตีกอนดอร์จากทั้งทางด้านเหนือและใต้ กษัตริย์ออนโดแฮสิ้นพระชนม์พร้อมกับพระโอรส ทำให้ในเวลานี้กอนดอร์ไร้ซึ่งกษัตริย์ปกครอง ชาวเกวียนได้บุกเข้ายึดครองแคว้นอิทิลิเอน เวลานั้นกอนดอร์อยู่ในสภาพใกล้จะล่มสลายลงไปทุกที แต่ก็นับว่ากอนดอร์ยังมีโชคอยู่บ้าง เออานิวแม่ทัพแห่งแดนใต้ผู้มีสายเลือดราชนิกูล เขาได้ชนะศึกกับชาวฮาราดิมและรวบรวมกองทัพกอนดอร์เหนือที่แตกพ่าย เวลานี้ชาวเกวียนกำลังเฉลิมฉลองในชัยชนะที่สังหารกษัตริย์กอนดอร์ลงได้ พวกเขาคิดว่าอาณาจักรกอนดอร์อยู่ในมือของเขาแล้ว แม่ทัพเออานิวได้ยกทัพขึ้นมาทางด้านใต้ของอีดิเลเอน และเข้าตีค่ายใหญ่ของชาวเกวียน ด้วยความประมาท ชาวเกวียนจึงถูกทัพของเออานิวกวาดล้างจนหมดสิ้น แม่ทัพเออานิวจึงได้ขึ้นเป็นกษัตริย์องค์ต่อไป ความทราบถึงอาเวดุยแห่งแดนเหนือว่ากษัตริย์แดนใต้ได้สิ้นวง เขาจึงอ้างสิทธิ์ความเป็นเขยของออนโดแฮและสายเลือดแห่งอิเซดัวปฐมกษัตริย์เพื่อขอสิทธิ์ในบัลลังก์ แต่เออานิวนั้นไม่ยอมรับเนื่องจากเขาเองก็สืบวงมาจากอานาลิออนอนุชาของอิเซนดัวผู้เป็นปฐมกษัตริย์แห่งแดนใต้เช่นกัน ในเวลานั้นอาเวดุยกำลังมีการรบกับอังมา อีกทั้งแดนเหนือก็ใกล้ที่จะล่มสลายเต็มที พระองค์จึงไม่มีอำนาจใดจะทัดทานได้ บัลลังก์แดนใต้จึงตกเป็นของเออานิว แม้เออานิวจะไม่ยอมรับสิทธิ์ในบัลลังก์ของอาเวดุย แต่พระองค์ก็ไม่ปฏิเสธความสัมพันธ์กับแดนเหนือ เออานิวจึงได้มีการส่งสารถึงอาเวดุยว่าจะรักษาความสัมพันธ์ของทั้งสองอาณาจักร และหากแดนเหนือมีภัย แดนใต้จะให้ความช่วยเหลืออย่างเต็มที่ แต่อนิจจา มันก็ใช้เวลานานมากกว่ากอนดอร์จะมั่นคงอีกครา ความช่วยเหลือใดๆจึงยังไม่ถูกส่งขึ้นไปที่แดนเหนือ จนเมื่อเออานิวทราบข่าวว่าราชันขมังเวทจะยกทัพใหญ่เข้าตีอาเทได มันหมายจะเผด็จศึกให้ราบคาบ เออานิวจึงให้เออานูราชโอรสนำทัพเรือเต็มอัตราศึกขึ้นเหนือไปเพื่อช่วยเหลืออาเทได แต่ก็ไม่ทันการเสียแล้ว เมื่อทัพเรือแห่งแดนใต้เทียบฝั่งที่ลินดอน เวลานั้นอาเทไดก็ได้ล่มสลายลงไปพร้อมกับการสิ้นชีพของอาเวดุย กองเรือของเออานูนั้นมีจำนวนมากมายจนไม่อาจเทียบท่าได้ทั้งหมด เหล่าชาวเหนือที่ยังเหลือรอดต่างเข้าใจว่ากษัตริย์ใต้ได้ยกทัพหลวงมาด้วยตนเอง เออานูได้ร่วมกับเหล่าเอลฟ์จัดตั้งทัพบุกเข้าโจมตีราชธานีฟอร์นอสซึ่งเวลานี้เต็มไปด้วยภูตผีและสัตว์ประหลาด วิชคิงราชันขมังเวทได้ยกทัพออกมาด้วยตนเอง เขาได้เข้าปะทะกับทัพของเออานู การต่อสู้นั้นเกิดขึ้นบนทุ่งราบระหว่างเขานอร์ทดาวและทะเลสาบเนนุยอัน ทัพของวิชคิงถูกตีจนแตกพ่ายถอยกลับฟอร์นอส แต่ยังไม่ทันเดินทางมาถึงมันก็ถูกทัพม้าตีตลบหลังจนต้องถอยหนีกลับไปยังอังมา ในเวลาเดียวกันนั่นเอง กลอฟินเดลเอลเจ้าชั้นสูงได้นำทัพจากริเวนเดลบุกเข้าตีอังมา เขาได้สังหารเหล่าภูตผีและสัตว์ประหลาดจนสิ้นทุกชีวิตในอาณาจักรนั้น วิชคิงหมดทางถอยใดๆ ทัพของมันได้ถูกตีจนแตกพ่าย ในที่สุดเจ้าวิชคิงจึงได้เข้ามาปะทะกับเออานูด้วยตนเอง แม้เออานูจะต้านทานมันได้ แต่ม้าของพระองค์กลับเตลิดหนีไป <laughs> วิชคิงได้ขี่ม้าจากไปพร้อมกับเสียงหัวเราะอันน่าสยดสยอง เมื่อเออานูตั้งหลักม้าได้ กรอฟินเดลก็จ้องมองมันหายไปพร้อมกับความมืดยามราตรี เขาได้ร้องห้ามเออานูไว้ อย่าตามมันไป มันจะไม่กลับมาที่นี่อีก แต่อวสานของมันยังอีกยาวไกลนัก และมันจะไม่ตายด้วยน้ำมือของบุรุษใด Not by a hand of a man shall he fall กรอฟินเดลได้กล่าวไว้ ศึกตัดสินระหว่างเออานูและวิชคิงจึงยังไม่เกิดขึ้น ในกาลต่อมาจึงได้ทราบว่าวิชคิงได้หวนคืนสู่มอร์ดอร์ มันได้ยกทัพข้ามคิริตอุงโกมายึดนครมินาสอิทิลเอาไว้ได้ มินาสอิทิลจึงถูกเรียกขานนามใหม่ว่ามินาสมอร์กูล เมืองแห่งภูตผีนับตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา ในขณะที่มินาสอานอร์เองก็ถูกเปลี่ยนชื่อเป็นมินาสทิลิส สองนครได้ทำสงครามขับเคี่ยวกันเรื่อยมานับตั้งแต่นั้น เออานูนั้นเป็นกษัตริย์ที่เชี่ยวชาญในการรบ แต่พระองค์ก็ไม่ได้เฉลียวฉลาดดังเช่นพระบิดา เมื่อขึ้นครองราชย์ก็ได้ถูกวิชคิงส่งสารท้าประลอง มันได้เย้ยหยันว่าพระองค์นั้นขลาดเขลาไม่กล้าสู้กับมันในสงครามแห่งแดนเหนือ เสนาบดีในขณะนั้นได้ห้ามปรามเอาไว้ได้ แต่เมื่อครองราชย์ได้อีก 7 ปี วิชคิงจึงส่งสารท้าประลองมาอีก นอกจากจะเย้ยหยันเช่นเดิมแล้ว มันยังดูถูกว่าพระองค์นั้นชราภาพอีกด้วย ในครั้งนี้ไม่มีผู้ใดห้ามปรามพระองค์ได้อีก เออานูได้ทิ้งมงกุฎเอาไว้บนสุสานของพระบิดา พระองค์ได้ขี่ม้าออกไปพร้อมกับเหล่าอัศวินจำนวนเล็กน้อย และไม่มีผู้ใดทราบชะตากรรมของพระองค์อีกเลยนับตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา ร่ำลือกันว่าวิชคิงได้ผิดคำพูดและรุมจับพระองค์ไปทรมาน แต่ความเป็นจริงเรื่องการสิ้นพระชนม์ของพระองค์จะเป็นเช่นไรนั้น มิอาจมีผู้ใดล่วงรู้ได้ เนื่องจากกองอัศวินนั้นไม่มีแม้สักหนึ่งชีวิตที่จะได้หวนกลับคืนมาสู่มินาสทิลิส ด้วยว่าเออานูนั้นไม่มีทายาท อีกทั้งสายเลือดราชนิกูลก็ได้สูญสิ้นไปจนเกือบหมดจากการรบและสงครามกลางเมือง ทำให้ไม่มีผู้ใดได้รับการยอมรับขึ้นเป็นกษัตริย์ อีกทั้งชาวกอนดอร์ก็เห็นแล้วว่า ผลแห่งการแย่งชิงราชสมบัติได้ทำให้กอนดอร์เสื่อมโทรมลงขนาดไหน กอนดอร์จึงกลายเป็นอาณาจักรที่ไร้ซึ่งกษัตริย์ และได้ถูกปกครองโดยเสนาบดีนับตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา สถานการณ์ในตอนนี้นะครับแม้ว่าแลนเหนือจะล่มสลายลงไปเนี่ยแต่ว่าพวกเขาก็สามารถที่จะเก็บรักษาสายเลือดของกษัตริย์เอาไว้ได้ ส่วนแดนใต้นั้นแม้จะมั่นคงแต่บัลลังก์กษัตริย์ก็ว่างเปล่า ในตอนหน้านะครับเราจะมาพบการกำเนิดขึ้นของความหวังของชาวนูเมนอร์ความหวังที่มีชื่อว่าอารากอนในตอนของอารากอนจากพรานป่าสู่ราชา พบกันได้ในคลิปหน้านะครับ ส่วนคลิปนี้ถ้าใครถูกใจนะครับก็อย่าลืมที่จะกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับใครใจดีเนี่ยกดแชร์ให้ด้วยก็จะเป็นพระคุณอย่างสูงตอนนี้ขอลาไปก่อนแล้วครับ ขอบคุณแล้วก็สวัสดีครับ